รายการฟ้าห่มดินสวัสดีครับ โครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืนของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชน ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ยากจนทั่วประเทศนะครับ เปลี่ยนความหวังให้ฝันเป็นจริง มีที่ทำกินมีกินมีใช้และรายได้ยั่งยืน ติดตามได้จากเรื่องราวของวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรุ่นใหม่พัฒนา ที่ตำบลทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีครับ
เดิมทีประกอบอาชีพเป็นช่างรับจ้างทั่วไปครับ แล้วก็ขับ รถรับจ้างบ้างพวกแก๊ปพวกอะไรครับ ได้ ที่ดินจากตรงนี้ โดยการ เข้ามาแบ่งพื้นที่จากแปลงข้างๆ ที่ได้จากบจทนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็1ไร่1งานครับ การบริหารจัดการที่ดินผมก็คือแบ่งออกเป็น 4 ส่วนสำหรับบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็สำหรับทำฟาร์ม คือเลี้ยงเป็นไก่ไข่พันธุ์ที่เป็นไฮบริดประมาณ 200 ตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ มีโครงการริเริ่มที่เลี้ยงเป็นไก่พันธุ์แท้ เป็น Rhode Island Red เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ Rhode Island Red แล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ Rhode Island White แล้วก็สำหรับ ปลูก พืชหลักอย่างทุเรียนอะโวคาโดหรือ มะละกอนะครับ แล้วคือพื้นที่ส่วนที่ 4 ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นเก็บน้ำเป็นสระน้ำบ่อน้ำครับ โดยรวมเราก็รวบรวมองค์ความรู้จากการสอนที่มีวิทยากรจาก ธนาคารที่ดินนำมาสอนเราทั้งการทำชีวพันธุ์ การปลูกพืชต่างๆ แล้วก็การ ดูแลรักษา โดยใช้เกษตรอินทรีย์ออกแบบสวนเป็นลักษณะของเกษตรผสมผสาน ซึ่งได้จากศาสตร์พระราชา ขอบคุณ ธนาคารที่ดินที่ช่วยในเรื่องของ ที่ดินทำให้เรามีที่ดินทำมาหากิน แล้วยังช่วยส่งเสริมการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ช่วยให้ เกษตรกรหรือคนทั่วไปที่ไม่มีที่ดินทำกิน ได้มีที่ดินทำกิน แล้วก็ใช้ชีวิตแบบยั่งยืนได้ครับ
ช่วงนั้นจะเช่าบ้านอยู่ แล้วก็คือไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ส่วนที่ดินนี่ก็ อยากได้อยากมีแต่ไม่มีเงินก้อนที่จะซื้อครับ จนกระทั่งมา รู้ข่าวทราบข่าว ว่ามี โครงการ ของธนาคารที่ดินจัดสรรให้ผ่อนโครงการระยะยาวก็ดีใจครับก็มา สมัครธนาคารที่ดินก็จะเน้นว่าปลูกพืชปลูกอะไรทุกอย่างก็ได้แต่ว่าให้เน้นในที่ว่าคือมีกินก่อนถ้าเกิดว่ามันมากก็ค่อยขายครับเขาก็จะคอยมาเป็นพี่เลี้ยงอบรมเรื่องศาสตร์พระราชาทั้งหมดนะครับธนาคารที่ดินเขาก็แนะนำเน้นให้เป็นพืชผสมแล้วก็เป็นไม้เศรษฐกิจอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเลี้ยงปลา ปุ๋ยก็ปุ๋ยชีวภาพเนี่ยนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารที่ดินนะครับ เหมือนเกิดใหม่เหมือนคนใหม่แหละครับครอบครัวก็อยู่สบายขึ้นเลยครับคือศาสตร์ของพระราชา สิ่งที่ท่านบอก มาทุกอย่างนี่นำมาใช้แล้ว ได้ประโยชน์เกิดประโยชน์ทั้งหมดแล้วครับ ทำให้ชีวิตเราไม่ต้องลำบาก
พี่น้อง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ เป็นคนรุ่นใหม่ นะฮะ ที่ประสบความสำเร็จนะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจ วันนี้ ถือว่าสำเร็จเขา ได้ดำเนินการปลูกทุเรียน ทุกแปลง นะฮะประมาณแต่ละแปลงประมาณ 60% เขาเน้นเกษตรอินทรีย์ นะครับแล้วปลูกพืชผสมผสาน หลายๆอย่างอะโวคาโดต่างๆทุกวันนี้ก็มีความภาคภูมิใจของกลุ่มพี่น้องมีรายได้ สามารถที่จะดำเนินการมาทำสัญญาเช่าซื้อกับธนาคารที่ดิน เปลี่ยนชีวิตใหม่ อนาคตใหม่ให้ลูกหลาน เหมือนสร้างชีวิตใหม่ให้พวกเขา และคาดหวังว่าธนาคารที่ดิน น่าจะไปช่วยเหลือกลุ่มอื่นๆอีกที่มีความเดือดร้อนเป็นล้านๆคนในประเทศเรื่องที่ดินทำกิน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ
นับเป็นความภาคภูมิใจของธนาคารที่ดินนะครับที่ได้เป็นส่วนสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลในการสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนผู้ยากจนทั่วประเทศ พัฒนาชุมชนเข้มแข็งตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียงเกิดความสุขอย่างยั่งยืนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชน เพื่อคนไทยมีที่ทำกิน มีกินมีใช้รายได้ยั่งยืน